เฮ้ยมันมีเด็กที่ไหนมาเล่นตรงนั้นวะน่ะ
เฮ้ย
ใช่พี่ใครวะ
เช็ดรองเท้าหน่อยดิ
เออเช็ดรองเท้าดิ
เฮ้ยมึงทำไงกับลูกพี่กูแรงครับ
เฮ้ยช่วงนี้แก๊งเราเก็บค่าคุ้มครองไม่ค่อยได้เลยนะ
ผมว่างั้นนะลูกพี่
ไอ้นี่ก็เก็บไม่ค่อยได้เนี่ยสงสัยต้องปรับนิสัยกันหน่อยแล้วเนี่ย
ไอ้ปรับนิสัยอะไรไม่ต้องมาสอน
มึงเป็นลูกน้องเขามึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะ
มึงจะโดน มึงไปกินเหล้ามาจากไหน
ไอ้นิดหน่อยลูกพี่มันก็นิดนิดหน่อยลูกพี่พี่อะไร
บอกแล้วใช่ไหม บอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่ากินเหล้าอ่ะ
ก็ผมไม่กินแล้วเนี่ยพี่ผมใกล้สั่งแล้วเนี่ย
อารมณ์เสียว่ะ
A few moments later.
เฮ้ยมันมีเด็กที่ไหนมาเล่นตรงนั้นวะน่ะ
เฮ้ย
ใช่พี่ใครวะ
ไอ้เขียว
ไอ้ล่อแม่เลยไหม
ไอ้เขียว
เอาแม่งเลย
ไปดิไปกระชาคอนมาดิ
เฮ้ยไอ้เจิดมึงมาทำอะไรที่นี่
ผมอยากเข้าแก๊งพี่อ่ะ
นี่มันถิ่นกู
แก๊งพี่เท่มากเลยนะ
มึงอยากเข้าแก๊งใช่ไหม
ใช่ผมอยากเข้ามาก
เดี๋ยวกูพาไปหาลูกพี่กูมึงตามกูมานี่ ตามมานี่อยากเข้านะใช่ไหม
โดดดีๆดิ
เฮ้ยลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่ มีเด็กใหม่อยากเข้าแก๊งเราอ่ะพี่ เอาไงมันดิ
ดูทรงแล้ว
ไหนวะ
เนี่ยไอ้หน้าจืดเนี่ย เนี่ยไอ้หน้าจืดเนี่ย
นี่เหรอแล้วมันเข้าแก๊งเราอะ
เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
มึงอะเมาแล้วไปข้างหลัง ทรงละ เช็ดรองเท้าหน่อยดิ
เออเช็ดรองเท้าดิ
เช็ดเอารองเท้าขึ้นมา
เอาขึ้นมา
เอาเช็ดรองเท้าให้ดูหน่อยดิ
เช็ดรองเท้าดิเอาเสื้อมึงเช็ด กูบอกให้มึงเอาเสื้อเช็ด
เฮ้ยเช็ดดีๆดิวะ
เออตั้งใจเช็ดหน่อยสิวะ
โอ้ยพอแล้วโอ้โหดีร้านเฮ้ยเช็ดไม่ต้องเช็ดแล้ว
เฮ้ยมึงทำไงกับลูกพี่กูแรงครับ
เดี๋ยวถีบเลยเดี๋ยวถีบเลย
เฮ้ยลูกพี่ผม
เดี๋ยวลูกพี่เดี๋ยวลุกมาก่อนลูกพี่
เมาแล้วก็ อยู่ส่วนเมา
ไป ลูกพี่จัดการมันเลยดีกว่า
นุดขอ มึงนี่ ตีจริงเลยฮะไตเติ้ล
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ขี้
มานี่เนี่ยไอ้นาเจิด
ครับผม
มาเนี่ย
มาแล้วครับ
เฮ้ยไม่ใช่มึง
โอ้เมาไม่มีลูกน้องนี้ไม่มีดีกว่าปะ
เขาไหวไหม
เฮ้ย
มานี่เนี่ย
มึงเก๋าเหรอเอาไอ้คนนี้ คนนี้แล้วปะ
อยากเข้าแก๊งจริงเหรอ
จริงครับ
ดูทรงหน้าแล้วไม่ได้โหแว่นเนี่ย โอ้ ไหนแล้วเอาแว่นออกดิ เออหน้ามันเข้าท่าดีว่ะมัน ดูโหดดีว่ะ
อย่างนี้ต้องให้มันไปทวงหนี้ครับพี่
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ขอดูหน้ามันโกรธหน่อยวะ มันทำหน้าโกรธดิ
ไป
โกรธกว่านี้อีก
โกรธกว่านี้อีก
โกรธกว่านี้อีกไหนถามนั้นโกรธอีก ยังอีก ยังไม่หยุดอีกมึงอะยังไม่หยุดอีก
เฮ้ย อุ้ย มีคนตังกายผมเมื่อกี้มีคนทำร้ายผม
ยังอีก ยังอีก
ยัง
พวกมึงอะยังไม่กระทืบมันอีกเนี่ยกระทืบมันดีวะ
ไป ไปเว้ย
โอ้ย โอ้ย คือเป็นคนเล่าแก๊งไม่แน่จริง